สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาดูผึ้ง นะครับ มาดูกล่องผึ้งที่ใส่ไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ยมากับประธานผึ้งนี่แหละนะครับ วันนี้มาดู กล่องนี้นะครับ กล่องแรกที่วางนะครับ วันนั้น ประธานเปิดเบิ้งดู
ยังบ่เข้าครับ
ให้ประธานเปิดเบิ้งก่อนนะครับ อันนี้ยังยังยังเงียบๆอยู่
แต่มีการมาสำรวจแล้วครับผมมาสำรวจ โอ้เตรียมหลายนะผมพอบ่เข้า
ทดลองเปิดเบิ้งกันหน่อยดูมี
นี่ครับมีเครื่องมาสำรวจ
มีตัวหนึ่งดิ โอ้มีผึ้งมาหนึ่งตัวครับ นี่ครับนี่ครับ ออกไปแล้วเอาไม่เป็นไรไม่ต้องรบกวนเขา นะครับ มีหนึ่งตัว โอ้มีจิ้งจกเข้ามาอยู่ด้วย
นี่คือที่
หนึ่งตัว
สาเหตุที่เพิ่งบ่เข้านะครับ
สงสัยแล้วครับ สงสัยจิ้งจกมาอยู่
นี่ครับ
นะครับ พี่น้องถ้ามีจิ้งจกเข้ามา อยู่ผสมต้องเอาจิ้งจกออกต้องตรวจสอบเรื่อยๆ
นี่ครับ
อันนี้ครับผึ้งมาแล้วครับ ผึ้งมา
แต่
ลุมแล้วครับ เนี่ยมาแล้ว
น่าจะบ่เกินอีกสองหรือสาม มันก็เข้าแล้วครับผม
ครับ
สองสามวันก็เข้า
ท่านประธาน ก็บอกว่าอีกประมาณสองสามวันคงมาอยู่แล้ว นะครับ
ครับต้องปิดไว้ที่เข้า
นี่เพิ่งอาทิตย์เดียวครับพี่น้อง นี่แหละครับการ
สองสามวันก็น่าจะเข้าครับผมจะได้
การล่อผึ้งนะครับล่อผึ้งให้เข้ากล้องนี่ก็ มาสำรวจอย่างซี่ มาสำรวจอย่างนี้นะครับ คงไม่นานครับคิดว่าประมาณไม่เกินสามวันครับ เดี๋ยวไปดูอีกกล่องที่สองนะครับ มาดูกล่องที่สองครับ นะครับกล่องที่สองพี่น้องมีบ่เนาะอ้าว ประธาน
เข้าแล้วครับ
ดูอะไร พี่น้อง ตื่นเต้นบ่ครับมาแล้วครับที่นี้นะผึ้งนะครับ นี่ครับอาทิตย์เดียวนะครับอาทิตย์ประมาณอาทิตย์นะ
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง นี่ครับเข้าแล้วเข้าแล้ว
จากที่ล่อมานั่นครับผมหนึ่งอาทิตย์
เดี๋ยวครับเปิดไป มาเปิดดูทีนี้นะครับหมานแล้วครับหมานแล้ว ติดเสน่ห์มาอยู่เต็มกล่องไหม
ต้องเบิ่งด้านหลัง
นะครับต้องต้องมา ต้องมาดูก่อน
อืม
โอ้โห
ใหญ่เลยเหรอ
โอ้โห
ไงครับ
เต็มที่เอาปิดปิด
เอาผ่ามาให้เอานี่ เอาผ่าให้ใบกล้วย
เอา เอาไปกล้วยแห้งปิดได้ปะ ได้ปะปะปะ
เอาอัน
ครับวันนี้ก็จะน้ำกลับครับผม จะน้ำกลับ
ครับ
กลับไปไว้บ้านครับผมอ่าตอนนี้คือจุดนี่ก็คือจุดล่อครับ
อืม
บอกเพื่อนแน่ว่าเลี้ยงผึ่งบ่ได้ทำร้ายผึ่งอหย่างเด้อบ่ต้องย่านบาปเด้อ
อืม เออนั่นแหละครับ การเลี้ยงผึ้งพี่น้อง เราไม่ได้ทำบาปนะครับเราไปเลี้ยงเขาอยู่ที่ที่สมบูรณ์นะครับอยู่ที่มี
จะได้แพร่พันธุ์ต่อไปครับผม
ดอกไม้ครับ ดอกไม้เยอะๆ แล้วก็ให้ที่สมบูรณ์เขานะครับเลี้ยงเขาเหมือนเหมือนลูกนะครับเหมือนลูกเหมือนหลานเรา นะครับเวลาเราเอาน้ำผึ้งเขาก็ ไม่ได้ทำร้ายเขานะครับ
พวกเลี้ยงหนูเลี้ยงนกนี่ว่ากินอยู่เด้เนาะอันนี้เขาบ่ได้กินโตมันเด้นี่
เราไปเลี้ยงเขาที่สมบูรณ์นำไปอยู่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็ ตอนเราเก็บก็เอาเพียงน้ำอย่างเดียวครับก็ปล่อยแม่เขาไปนะครับ นี่ครับเวลาเราเก็บนะครับต้องทำอย่างนี้นะครับเหมือนประธานทำอย่างนี้นะครับ
ฉะนั้น
ก็เอา มี
อ๋อตัวบ่ได้เข้าเลย
ใบตองแห้งครับปิด ปิดรูนะครับ
โอ้หลายตัวน่ะ
ก็ยังเหลือนะครับที่
เอากล่องมาเปลี่ยนไว้
ที่วางกล่องก็ยังเหลือที่ตัวยังไม่เข้ากล่องครับ เอาวันนี้เราเอากล่อง มาสำรองหนึ่งกล่องพอดีนะครับ ก็ต้องเอากล่องเรามาล้ออีกนะครับต่อไปนะครับ
ครับนี่คือแป้วเพิงครับผม
นะครับ
ต้องเอาเอาอีกเดี๋ยวก็ เดี๋ยว
นี่ครับเอากล่องสำรองมาหนึ่งกล่องพอดี
มาเข้าไม้ครับผม
นะพี่น้อง
เอามาอีก
เอามาล่ออีกแค่นึงนะครับ พอดีพอดีจังหวะสวยๆนะครับ กล่องสำรองก็ติดมาล้อต่อไปนะครับ
เขาบ่ได้มัดฝาอันลวดบ่ มัดเนี่ยหาเดินล้มพัด
เห็นไหมครับกล่องที่สองก็
เข้าไปหมู่ไปใส่เบิด
ผึ้งที่เหลือนะครับก็ <laughs> เริ่มจะเข้าครับพี่น้องดูดูครับดู นะครับ คิดว่าเขาก็จะอยู่ทำรังอีกต่อไปหมานหมานหมานพี่น้องหมาน ครับก็ให้ประธานจัดการเหมือนเดิม
เข้าไปคือบ่มีหมู่หรอบัดนี้ดิ
ครับก็ท่านประธานนี่ก็
มันหนีบ่โบ
นะครับ ว่ามี
เลี้ยงมานานแล้วครับท่านประธานก็เลี้ยงผึ้งมาห้าหกปีแล้วแหละนะครับ ก็รู้ไส้รู้พุงกันกับผึ้งหมดแล้วนะครับ ยังเหลือแต่ยังไม่ได้เข้านอนกับผึ้งแค่นั้นเองนะครับพี่น้องสำหรับท่านประธานนะครับอ่า ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชม นะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ